ใบหน้าของเราก็เพรียวๆค่ะ นี่ค่ะ คือของแท้ ไม่ต้องเติมไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องทำอะไรค่ะ นะ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เรียบง่ายนะ ผิวพรรณของเราก็แบบนี้ค่ะ ธรรมชาติไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะ นี่ค่ะ คือพี่อ้อยในวัย 68 ปีนะคะ วันนี้ก็ลงมาเชลฟี่ที่สนามหญ้านะคะ นี่ค่ะ รถก็จอดกันเป็นแถวลูกๆค่ะ ไม่ได้ร่ำได้รวย มีรถใช้กันคนละคันนะคะ ส่วนรถยนต์ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้ด้วยกันนะ อีกคนนึงเอาไปทำงาน ไม่ต้องไปมีมากเรื่องมากนะ จะไปไหนมาไหนจับคนละคันไปนะ เติมน้ำมัน100เดียววิ่งได้ 3-4 วัน ไม่ต้องไปคิดมาก แค่นั้นแหละ นี่คนจนผู้ยิ่งใหญ่นะคะ อยู่อย่างง่ายค่ะนะคะ มีคนมาจากกรุงเทพก็มาอยู่แบบเรียบๆค่ะ อยู่ที่บ้านนอกง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร มีงานก็ทำไป ไม่มีงานก็พักผ่อนค่ะ จิตใจเราผ่องแผ้วผ่องใสนะ ปล่อยวางสบายๆ ไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับเวลามากมายนะคะ บางคนวิ่งแข่งกับเวลา เวลาไม่เป็นอันทำมาหากินของเราเนี่ย มันเกินไปค่ะ บางทีนะ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะ วิ่งกัน โอ้ย ไอ้นู่นก็ยาก ไอ้นี่ก็ยาก หนายากเย็นแสนเข็ญ นะ วิ่งหาเงิน พรุ่งนี้หาอีกแล้ว เราหา วันนี้เราก็นั่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็มีมานะคะ ไม่ต้องไปวิ่งเต้นจนมากมาย สมัยเมื่อก่อนนะพกเงินนะ หลายๆหมื่นในกระเป๋ายังตกใจเลย กลัวมันจะหมด ต้องวิ่งหาเวตลอดเวลา เดี๋ยวนี้ตบกระเป๋ามี100 200ไม่กลัวมันหมดเลย เพราะเดี๋ยวมันก็มานะ <coughs> กว่าจะต่อติดแบงค์พันสักใบต้องใช้เวลาหลายวัน แม่เพลงเขาบอกว่า เขียน ติดไว้ข้างฝาน่ะ ไอ้เพลงอะไรเขาก็ไม่รู้อะนะ ติดไว้ข้างฝาน่ะ เวลาหาเงินก็หายากเย็นเหลือเกินน่ะ ต้องใช้เวลาหลายเดือนน่ะ กว่าจะต่อติดได้เงินแบงค์พันนะ ในบ้านนอก แต่ก็เหมือนก็พอใจ พี่อ้อยมาอยู่ตรงนี้ก็ปล่อยวางค่ะนะ แต่ก่อนมีเงินในกระเป๋านะ โอ้โห ในแบงค์เนี่ย โอ้โห ปึ้งปึ้งปึ้งเลย เรียกว่าแน่นเลยนะ อยู่กรุงเทพเนี่ยนะ เงินแน่นเลยค่ะ หยิบกระเป๋าไหนบอกได้เลย พูนค่ะ เงินเยอะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเศษไปแล้วนะ แบ่งปันซื้อบ้าน ซื้อที่ซื้อทาง สมัยอยู่กรุงเทพเนี่ยเราไม่คิดว่าจะซื้ออะไร พ็อกเก็ตมันนี่เอาไว้ตลอด มีเงินในกระเป๋าตบไปเนี่ยดังปุปุเลยนะ ดังปุปุจริงๆนะ มันไม่มีแฟบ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 หรอกนะ เงินทองวิ่งคล่องมาก ไม่ว่าจะทำอะไร เงินนี่ฟูลเต็มที่ แต่เดี๋ยวนี้เหรอ แค่คิดก็ยากแล้วค่ะ แล้วยังลงมือทำยิ่งยากใหญ่นะ แค่คิดก็ยาก ลงมือทำยิ่งยากใหญ่ เงินทองน่ะ ไม่ใช่ของหาง่ายนะเวลานี้ มันยาก ใช้ให้เป็นมันก็มีประโยชน์ค่ะ ใช้ไม่เป็นก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทุกวันนี้ตบกระเป๋าดังแป๊ะแป๊ะ100-200 บาทเนี่ย พี่อ้อยมีความสุขจังเลย ทำไมนะเมื่อก่อนทำไมฉันดิ้นจังเลย ฉันกินข้าวมื้อหนึ่ง 3-4 พันเนี่ย ฉันก็แค่อิ่มนะ เลี้ยงคนนู้นเลี้ยงคนนี้นะ สารพัด เพื่อนฝูงเยอะแยะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย พอมาวันนี้นะ กินข้าวมื้อละ100-200 บาทนะ มาตอนนี้มื้อละ10-20 บาท ก็มีความสุข ทำไมมันสุขในจิตก็ไม่รู้สิ อาจจะเป็นเพราะว่าเราปล่อยวางก็ได้นะ การที่เราปล่อยวางเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขอยู่ในดวงจิตจริงๆค่ะ สุขมากๆเลยนะ นะ แต่ก่อนนี่กลัวหมด เดี๋ยวนี้ไม่กลัวหมดค่ะ ไม่ต้องกลัวหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีมานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นประจำเลยคิดแบบนี้ คิดบวก มาแบบบวกเลยนะ